สวัสดีจ้า สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ ตอนนี้พาน้องคำแพงมาเที่ยวที่ทุ่งนาจ้าเบิ่งคนนะ เอาเฮ็ดหยังล่ะ
เหมือนนางฟ้าเลย
เหมือนนางฟ้านั่งชมดอกหญ้าบ่ ฟ้า เออ ฟ้า ฟ้า ไหนดอกไม้ไหน
ไม่
ดอกไม้สวย สวยไหม มาเยี่ยมทุ่งนาค่ะ ข้าวเริ่มเหลืองแล้วเนาะ อีกอาทิตย์หน้า อีก2 อาทิตย์ก็ได้เกี่ยวแล้วเนาะคำแพงเนาะ หนามนะลูกนี่ ดอกไม้หนามอ่ะ นี่ค่ะ อีก2 อาทิตย์ก็ได้เกี่ยวแล้วค่ะนี่ค่ะ ข้าวเหลืองอลามแล้วค่ะ FC นี่เนาะ ถึงหน้าจะเกี่ยวข้าวแล้ว อันนี้จะเป็นข้าวเจ้าเนาะ นี่ค่ะ ต้นไม้ก็ยังเขียวช้ำอยู่เนาะ อีกจักเดือนนี่เหลืองเบิดแล้วนี่เนาะ เหลืองหมดเลยแล้วนี่อีกเดือนหนึ่งนี่เนาะ ก็เดี๋ยวก็แห้งกระแดงเบิดแล้วเนาะ เข้าหน้าแล้งละ เข้าหน้าแล้งแล้วก็จะแห้งกระแดงบ่มีภาพธรรมศาสตร์สวยๆงามๆเนาะ เย็นตาเนาะ มาให้เบิ่งแล้วบัดนี้ฮอดยามแล้งเนาะ นี่ค่ะ ข้าวกำลังเหลืองอลามเลยค่ะ FC เอาภาพบรรยากาศที่ทุ่งนามาฝากกับน้องคำแพง เสียงพุ่นนะเสียงเพิ่นฮ้อง แล้วก็จะพาไปเบิงแนวทางกันต่อจ้า ว่าจะได้ตัวใดเนาะเหมือนคำแพงอ่ะเต้นเต้นเต้น คำแพง Baby shark จืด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  baby shark จืดจืดจืดเอ้า อะไรตก อะไรตก อะไรตกในนั้น อะ baby shark จืดจืดจืดโอ้อีโต้ได้นั่นอีโต้เฮาได้นั่นแม่นบ่ เออ หาอีโต้อยู่ไสมันอยู่นี่
บ่เข้า
ของย่าอันนี้นะของเฮาดวงใหญ่นั่น
แม่
แม่นอันดวงน้อยนี่ของย่าอีโต้น้อยนะของเฮาดวงใหญ่อยู่น้ำยาหั่น
กล้วยนั่นน้อยๆสองสามมา
ยังบ่แก่ กล้วยบ่งามเลยค่ะกล้วย มันเป็นน้ำดินค่ะ คำแพงแกงส้มเฮ้อเฮ้อเฮ้อเอาเต้นเออฝุ่นฝุ่นฝุ่นเอางามแห้งเอาเต้นเอา <laughs> เต้นท่าใดอะ
เอ๊ะเพื่อนดิเพื่อนสิตีมือเลย
เต้นท่าใดเอาเต้นงามๆดูเต้นงามๆเอาฟ้อนล่ำแน่ลูกล่ำล่ำสวยๆหน่อยน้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 อยเออ น้อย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 เออ เห็นบ่คำแพงฟ้อนงามบ่ โอเคค่ะ เอาภาพบรรยากาศหน่อยๆ เล็กๆ น้อยๆ มาฝากมาต้อนเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยจ้า ฝากด้วยเด้อ ช่องน้อยๆ โอเค คำแพง โอเค บ๊ายบาย
โอเค บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายเร็ว
โอเค บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย
โอเคเร็ว โอเคก่อน
ไม่ดูเลย
โอเค ก็โอเค มาทางนี้ติ โอเคค่ะ สวัสดีจ้า ไปเบิ่งตัวเลขนำกันจ้า เพิ่นเต้น เอา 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 <laughs> หัวมันเนี่ย มา นี่เนาะค่ะ FC มื้อนี้ก็มาเบิ่งแนวทางค่ะ ลาวพัฒนาของวันที่ 25 ตุลาคม 2566 กันเนาะจ้า FC หลังจากเบิ่งทุ่งนาที่เขากำลังจะพอเก็บเกี่ยวแล้วเนาะค่ะ เอาภาพทุ่งนามาให้ FC ได้เบิ่งกันคือเก่า เดี๋ยวจักหน่อยสิบ่มีภาพงามๆ มาให้เนาะ ตกหน้าแล้งเก็บเกี่ยวข้าวแล้วจะบ่มีภาพงามๆ มาฝากมาต้อนจ้า วันนี้ได้มาแล้วค่ะ แนวทางฮานอยของหกสำนักนะคะ เหลือแค่ของปู่ 40 ที่ยังไม่มานะคะ FC ถ้าผู้ใดมักผู้ใดชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อจ้า แนวทาง <laughs> ลาวพัฒนาจ้าเนาะ วันนี้ได้มาแล้วค่ะ ของเซียนศรีสะเกษเนาะ วันจันทร์เนาะ ของเพิ่นเข้าเนาะค่ะ ที่ 87 ตรงๆ นะคะ 87 เนาะค่ะ วันนี้มาตามต่อค่ะ ของเซียนศรีสะเกษค่ะ ให้มาวันนี้ลาวพัฒนา วิ่งรูดบนล่างจ้า ให้มา 2 กับ 6 เนาะค่ะ วันนี้วิ่งรูดบนล่าง ให้มา 2 กับ 6 นะคะ ส่วนสามตัวบนก็ให้มามี 068 052 เนาะ มื้อนี้เนาะ สามตัวบนเพิ่นให้มา 068 052 ส่วนสองตัวก็มี 5202 แล้วก็ 72 82 60 62 64 แล้วก็ 68 เนาะค่ะ FC มื้อนี้เพิ่นเน้นให้ที่ 52 82 แล้วก็ 60 68 นะคะ นี่ค่ะ FC มื้อนี้ผู้ใดมัก 2 ก็ติดไว้แน่เด้อจักหน่อยเนาะ เพราะว่าแม่เพ็ญก็ฝันเห็นแต่เลข 2 เนาะ เมื่อคืนนี่เนาะ เว้าแล้วนำคลิปฮานอยเนาะค่ะ มาเว้าย้ำในคลิปลาวพัฒนาอีกเนาะ บางเทื่อมันก็อาจจะไปลาวก็ได้ บางเทื่อมันก็อาจจะไปฮานอยก็ได้เนาะ FC นี่เด้อจ้า แนวทางลาวพัฒนาของเซียนศรีสะเกษวันนี้เนาะ ได้มาแล้วตามนี้เด้อจ้า ได้ของเซียนศรีสะเกษแล้วจ้า เดี๋ยวแม่เพ็ญพาไปต่อจ้า นี่ค่ะ มาต่อที่แนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์ไสวมื้อนี้เนาะ มื้อนี้อาจารย์ไสวให้มาค่ะ ลาวพัฒนาวิ่งรูดบนล่าง ให้มา 1 กับ 2 เนาะ ลาวพัฒนาของอาจารย์ไสววันนี้ให้มาวิ่งรูดบนล่าง 1 กับ 2 จับคู่มาให้ 28 21 25 18 14 15 ค่ะ เนาะ คันถ้าให้แม่เพ็ญเน้นให้เนาะ ของอาจารย์ไสวแม่เพ็ญจะเน้นตัวนี้เด้อค่ะ FC นี่ค่ะ ของอาจารย์ไสวนี่เพิ่นบ่ว่าเนาะ เพิ่นบ่เน้นให้ แม่เพ็ญเน้นให้ได้จ้า เพิ่นว่าแล้วแต่แม่เพ็ญชอบเลยเนาะ เน้นให้ FC ได้เลยเนาะ อาจารย์ไสวเป็นคนสบายๆ จ้าเนาะ เป็นคนใจดีเนาะ ค่ะ นี่ค่ะ คันให้แม่เพ็ญมักเนาะ แม่เพ็ญจะมักอันนี้สองคู่นี่ค่ะ เนาะ ถ้า FC บ่มักก็บ่เป็นหยัง แม่เพ็ญแค่ให้เป็นแนวทางซื่อๆ เนาะ FC เนาะ เอา ของอาจารย์ไสวก็ได้นี่เนาะ ได้มาแล้วหกคู่เนาะ วันนี้ วันนี้ก็ขอให้แตกเด้อค่ะ นี่ค่ะ เอามาแคปหน้าจอนำกันค่ะ แนวทางลาวพัฒนาวันนี้ของเซียนศรีสะเกษแล้วก็อาจารย์ไสวเนาะ ขอให้ปังๆ เด้อจ้า วันนี้เนาะ แตกสามตัวบนเด้อจ้า นี่ค่ะ ได้ของเซียนศรีสะเกษแล้วก็อาจารย์ไสวแล้วเนาะ แม่เพ็ญพาไปต่อจ้า แคปหน้าจอเอาละบ่จ้า FC แคปแล้วไปต่อจ้า มาต่อที่ของใครเอ่ย ของตาปากน้ำโพเนาะ มาต่อของที่ตาปากน้ำโพจ้า วันนี้ลาวพัฒนา ของตาปากน้ำโพให้มาวิ่งรูดบนล่างจ้า 1 กับ 4 เนาะค่ะ มื้อนี้ 1 กับ 4 จ้า จับคู่มาให้ 755 สามตัวบนเนาะ 755 ก็มี 75 55 10 13 40 43 จ้า มื้อนี้ ผู้ใดมักก็ตามเนาะ มักอาจารย์ใดชอบอาจารย์ใดจัดไปเลยจ้าเนาะ อยู่ที่ดวงด้วยเนาะ ดวงมีจับตัวใดก็ถูกจ้าเนาะ เอา วันนี้ของตาปากน้ำโพให้มาลาวพัฒนาวิ่งรูดบนล่าง 1 กับ 4 เนาะ จับคู่ให้มาสามตัวบนก็มี 755 75 55 10 13 40 43 จ้า มาต่อที่ของพี่พหัส มื้อนี้ของพี่พหัสให้มาวิ่งรูดลาวพัฒนา 5 กับ 1 วันนี้วิ่งรูดลาวพัฒนาของพี่พหัสให้มา 5 กับ 1 เนาะ ตัววิ่งตัวรูดเด่นที่ 5 รอง 1 จ้า จับคู่มาให้ 51 61 56 เม็ดเดียวก็คือ 651 ค่ะ ของพี่พหัสบ่เข้ามาสองงวดแล้วเนาะค่ะ FC นี่ค่ะ แต่ว่าหน่อยคู่เนาะ ก็เป็นตาตามอยู่เนาะ แค่สองสามคู่เองเนาะ แต่เฮาซื้อก็บ่ได้เสียทุนหลายเนาะ แต่ว่าก็หลุดแน่เข้าแน่เนาะ ตัวเลขเป็นเข้า มีเข้ามีผิดเป็นธรรมดาเนาะ FC เนาะ เอาสู้ๆ ไปด้วยกันค่ะ แคปหน้าจอเอาแนวทางลาวพัฒนาของตาปากน้ำโพแล้วก็พี่พหัสวันนี้ตรงกันที่ 1 เด้อจ้ะเนาะ แล้วก็ 5 ด้วยนี่ค่ะ 5 ด้วยเนาะ 5 แต่ว่าเพิ่นบ่จับ 15 ให้ เพิ่นจะจับ 75 ให้เนาะ 7 กับ 1 ตัวเดียวกันเด้อจ้ะ FC นี่ค่ะ ของพี่พหัสเน้นที่ 51 ค่ะ นี่ค่ะ สามตัวก็มี 651 เนาะ ของพี่พหัสเนาะ แคปหน้าจอเอาแนวทางลาวพัฒนาของตาปากน้ำโพแล้วก็พี่พหัสเนาะ แคปหน้าจอเอาแล้ว แม่เพ็ญพา FC ไปต่อจ้า ไปต่อกันค่ะ ยังมีหลายอาจารย์อยู่เนาะ มาต่อที่ของเซียนโคราชวันนี้เนาะ วันนี้เซียนโคราชให้มาวิ่งรูด 8 กับ 1 เนาะค่ะ ลาวพัฒนาวันนี้เซียนโคราชให้มาวิ่งรูด 8 กับ 1 ค่ะ จับคู่ให้ 81 83 85 11 13 15 เนาะ เน้นที่ 81 แล้วก็ 13 15 ค่ะเนาะ ลาวพัฒนาของเซียนโคราชวันนี้วิ่งรูด 8 กับ 1 ตัววิ่งตัวรูดเด่นที่ 1 รอง 8 จับคู่ให้ 81 83 85 11 13 15 ค่ะ เน้นที่ 81 13 แล้วก็ 15 เนาะ นี่ค่ะ ของเซียนโคราชได้แล้ว มาต่อของเซียนเชียงใหม่วันนี้ ลาวพัฒนาให้มาวิ่งรูด 3 กับ 0 ตัววิ่งตัวรูดก็เด่นที่ 3 รอง 0 เนาะ จับคู่ให้ 30 34 37 04 05 07 เน้นที่ 30 แล้วก็ 34 ค่ะ นี่ค่ะ ลาวพัฒนาของเซียนเชียงใหม่วิ่งรูด 3 กับ 0 ตัววิ่งตัวรูดเด่นที่ 3 รอง 0 จับคู่ให้ 30 34 37 แล้วก็ 04 05 07 ค่ะ เน้นที่ 30 แล้วก็ 34 เนาะ ของเซียนโคราชวันนี้ ส่วนของปู่ 40 ยังบ่ได้เนาะมื้อนี้เนาะ แต่ว่าพี่ประหัสเพิ่นบ่ได้อยู่เนาะ เพิ่นเลยออกเดินทางไปกับแม่มื้อนี้ล่ะค่ะ ไปทำธุระอยู่ที่จังหวัดชลบุรีเนาะ กรุงเทพฯ พุ้นล่ะเนาะ ออกไปแล้วค่ะ ตอนช่วง 9 โมงนี่ค่ะ โมงเช้านี่เนาะ แคปหน้าจอเอาเด้อจ้า วันนี้ขอให้ปังๆ รวยๆ ไปด้วยกันกับแนวทางลาวพัฒนาค่ะ ฮานอยแม่เพ็ญก็ได้ลงให้ไปแล้วเนาะ ถ้าของปู่ 40 มาเร็วก็จะลงทางช่องยูทูบให้คือเก่าเนาะ แล้วก็ถ้ามาช้าก็จะได้ส่งในกลุ่มเนาะ ถ้าผู้ใดมีไลน์แม่เพ็ญบ่อยากเข้ากลุ่ม หรือว่าอยากจะเป็นไลน์ส่วนตัวเนาะ ก็ทักไลน์มาได้ค่ะ ขอได้ค่ะ แม่เพ็ญส่งให้เด้อค่ะ ถ้าว่าได้มาเนาะ ถ้านอกจากแต่ว่าบ่ได้มาก็บ่ได้ส่งให้แค่นั้นล่ะเนาะ ค่ะ FC แจ้งให้ FC ทราบเนาะ ลางเทื่อก็ลางคนก็ง่องถ่าเนาะ เป็นหยังของปู่ 40 คือมาช้าแท้เนาะ ก็เพิ่นอาจจะติดกิจติดธุระของเพิ่นอยู่เนาะ เพิ่นให้มาทุกๆมื้อก็ขอขอบพระคุณท่านเนาะ ที่เอาแนวทางมาให้เฮาทุกมื้อเนาะค่ะ เอาสุดท้ายก็ขอให้ FC ทางช่องค่ะ สุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ขอให้ทุกๆท่านโชคโชคหมานๆ ร่ำๆรวยๆ ไปนำกันค่ะ กับบ้านหมวยตำไทยตำลาวเด้อจ้าเนาะ ค่ะ ตามนี้ค่ะ สวัสดีจ้า